โอ้ยพี่ดินเลยบ่ทัน
เอาไปวางไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินไปได้ไงมีแต่ปลาร้า
โอ้โหนี่แหละอร่อยนี่แหละอร่อยมาก
คน คนกรุงเทพ
สวัส
เลยค่ะ
กินเป็นไหมคะ
สวัสดีครับคุณกรุงเทพ
กินอะไรเนี่ย อืมดูกลิ่นดิ อืม
คนกรุงเทพกินตำบักหุ่งเป็นบ่น้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อืมพี่น้องเลย
เคยกิน
ทำไมมัน มีแต่ปลาร้าตัวนี่
อืม อืม
หืม
คน คนกรุงเทพเพิ่นเพิ่นกินปลาร้า
พี่ว่าไปอย่าบาดลูก
อันนี้
ไหมคะ
อันนี้ปูบ่เนี่ย
อันนั้นหอย
มีหอยด้วยนะ
มีหอยด้วย
ไหนไหนหอยอยู่ไหนผมชอบหอยต้อง
นั่นละหอยอ่ะอุ้ยไม่ได้ลวกหอยไม่ใช่ หอยเชอรี่อ่ะ
มีหอยอ่ะ ไอ้ มาหาให้กูเลยเนี่ยไอ้สัตว์ดิหาหอยอ่ะ ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยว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 หอยในตู้เย็นอยู่
เออเชื่ออยู่หอยหอยกินแบบนี้แหละ
ขาขารีบได้เนี่ยพี่น้องนะสดไหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะวันนี้ลิ้นมาแขกมีแขก มีแขกมาจากกรุงเทพ มีแขกมาจากกรุงเทพดูหน้าตาดั้งโด่งมาจากกรุงเทพนะคะสวัสดีค่ะชื่ออย่างนะคะคุณอ้อเนาะ
ดีครับ นี่ อ้อชื่ออ้อ
ค่ะอันนี้คือ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพใช่ไหมคะอันนี้คืออาหารที่ลิ้นจะนำเสนอนะคะเพราะว่าทั้งชีวิตลิ้นทำตำส้มตำอร่อยอย่างเดียวเลย นี่ ผู้ใดก็อยากกินมาไม่ถึงบ้านเจ๊รินนะถ้าไม่ได้กินส้มตำนะคะอุ้ย เนี่ย
กินได้ใช่ไหมเนี่ย
บอกกันน้ำลายเลย
เซิร์นค่ะเซิร์น
โอ้อันนี้ผมกินกินปลาร้าครั้งแรกเด้อ
กินมาแล้วเดี๋ยว เอาลองชิม
เออ
กินปลาร้าครั้งแรก
อ๋อไม่เคยกินปลาร้าเลยเปล่าคะ
ไม่ไม่กินเลย
โอ้ระวังนะคะเดี๋ยวจะติดใจ
เพิ่น
ไม่ผื่น
เพิ่นอยู่กรุงเทพดน
ผมผม ผมเคยกินอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อ หลายปีแล้วแหละผื่นมันขึ้น
มัน มันเป็น
อย่ากลืนน้ำลายอย่ากลืนน้ำลาย
ผื่นขึ้น มีปัญหาเกี่ยวกับ
เก็บ
ผิวหนังอ่ะ
เก็บทรงด้วย
คือผม ผมมีเชื้อจีนไงเวลากินอืมแล้วผิวพรรณผมมันค่อนข้างบอบบาง
อ๋อมีเชื้อจีนเหรอคะ อ๋อ ค่ะ
กินพวกนี้มันผื่นมันขึ้น
อ่ะซิมซิมไม่ค้ำก็ได้ค่ะไม่ถ้าแซ่บบ่แซ่บกับพ่อก็ได้ค่ะลิ้นเป็นห่วงนะคะ
โอ้กินเข้าไปได้ไงในของแบบนี้เนาะ
อ่า
เนาะแมนอยู่
กลัว ย่าน ย่านเพิ่นเป็นพื้นไหมค่ะพี่
อืม
โอ้โห
มีข้าวเหนียวไหม
มาแล้วตัว
ตอน ตอนไหม
มาแล้วตัวเดี๋ยวนี้หอยเดี๋ยวนี้หอยหอย
อืม
ตัวตัวไม่มีข้าวไม่มีข้าว
เชอรี่ มี
ไม่มี
มีแต่ข้าวสวยมีแต่ข้าวมีแต่ข้าวสวย
อืม ไม่เอาไม่เอาข้าวข้าวสวยไม่เอา
อ๋อคนเดียวบ่หนึ่งแต่เขาบ่
บอ ตอนนึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลินไปเอาหอยมาให้แป๊บนึงนะค่ะเด้อแป๊บนึง
เออไอ้นั่นเนี่ยผมชอบ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหอยมาให้โอ้ยินดี
หอยนั่นแหละ เนาะ มันต้องหอยเราเราต้องหอยมันถึงคึกคัก
ใช่ไหมเพี้ยน
อืม
อ่า
ระวังผื่นขึ้นนะคะ
อืม
อืม มีมะกอก
จริงๆอา อากงกับอาอาม่าไม่ให้กินนะ
อืม
อืม ป๊าป๊าก็ไม่ให้กินของพวกนี้ อืม
นะคะนี่หอยห่อนะคะ
หอยห่อใบ
มันมีจริงบ่อยหอยหอ
หอยห่อ
หอยห่อใบตอง
หอยห่อใบตองนะคะ
ไหนไหนลองเปิดหอยสิ
เดี๋ยวเปิดโชว์นะคะว่าหอยอะไรดี มาแมนอันนี้สมหมูเด้อค่ะเด้อ
เอาบอก
สมหม
ผมก็เกิดมาผูมก็เคยได้ยินเนี่ยหอยหอ
หอยห่อ เอาคนของเทียบผู้เสือไงใช่คะ ของเทียบผู้เสือไงใช่เนาะบัดนี้ มาเบิ้งมาเบิ้งนี่ตาเซ่ตาเซ่
แล้วไอ้หอยหอนี่มันมีจริงบ่
บัว
ถือว่าเป็นผื่นอีกมาคะมันกินหอยห่อ
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวผื่นขึ้น
ป้าดเราซิบ่เป็นพื้นอยู่บ่คะ
อืม
ปกติมันจะมีแต่ใบตองในในกรุงเทพอ่ะ อันนี้ลิ้น
อืม
ลุ้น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 
ขายนะ ใครสนใจทักมาสั่งลิ้นได้นะคะ ที่เพจเมียเสี่ยปุ๊จวดดีซีรีส์เออเดอะซีรีส์
จริงๆป้าป๊าผมไม่ให้กินของพวกนี้เลยนะ
อ๋อใช่ใช่เก็บไว้ก่อนค่ะ
มัน มันเป็นของดิบ
เก็บไว้ก่อนนะ
เก็บไว้กันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนเท
อ่าไม่เป็นไรเปิดเถอะแกะแล้วอ่ะเก็บไว้ทำไมอืม ผมก็อยากอ้าว
นี่
ก็ห่อใหญ่ค่ะ
ตึ้งตึ้งนี่โอ้โห
โอ้โหมีแต่ใบตองอ๋อ
นี่
อืม
ล้วนล้วน
ซิมบังซิมบังคนกรุงเทพซิมบังก่อนนะคะให้เราอันเป็นหนูทดลองยาก่อนถ้าเป็นอีหยังกันที่ได้อัน วัดอยู่ไกลอยู่
นี่ถ่ายคลิปถ่าย ถ่ายคลิปโอ้ผมกลัวกลัวกลัวป้าป้าอาป้าผมเห็นด้วยนี่ เห็นกินของแบบนี้
ซิมเบิงว่าเป็นยังเดี๋ยวลิ้นเบอร์หนาไว้
เบอร์หน้าไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่คนกรุงเทพเดี๋ยวลินจะบอกว่าไม่ใช่คนกรุงเทพเนาะคุณครูนะคะที่ลืมแนะนำนี่คุณครูออฟฟี่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
มาเข้ามาเข้าคลิปหลายคลิปแล้วเนี่ย เอานะคะสีซิมเบิงเลยค่ะเด้อ
เอามันคือแกง
ลิ้นใส่ตู้เย็นถ้าถ้าสมมติเขาใส่ตู้เย็นมัน
อ๋อใส่ตู้เย็นบอก
นคร
จะมันจะเด้งเด้งมันจะแน่นๆแซ่บเลยค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
คนกรุงเทพกินแหนมข้องนะเนี่ย
โอ้อะไรก็ไม่รู้นี่พาผมกินอะไรก็ไม่รู้นี่อันนี้ดิบด้วยบอก
เออ
ดิบไหมนี่
มันว่าในสุก
คุณหมอบอกว่าห้ามกินสุกๆดิบๆกินดิบไปเลย
กินไม่ได้กินของพวกนี้ไม่ได้
คุณหมอบอกว่าห้ามกินของสุกๆดิบ
เอาทายมาใกล้ๆแล้วโอ้โห
อืม เป็นยังไง
ก็แซ่บเลยไม่แซ่บเลยอ่ะ เอาสักกะลินมาเดี๋ยวพี่ไทยให้สักกะลินมาชิมดูสิ
อย่าให้ป้าป๊าผมเห็นแล้วนี่
อ๋อ ไหนคะเอาสักกะลินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเอาไปชิมมั้งสัก เป็นยังไงมั่งเนี่ยโอ้โห
สมัยเราเรียนที่กรุงเทพด้วยกัน
ๆอืม
นายก็พาเรากินแต่แบบนี้แหละ
โอ้คนกรุงเทพเขาต้องรู้ภาษาภาคกลางกันเด้
เออไม่เคยกินหรอก
ตอนเช้าๆนายบอกว่าซื้อข้าวเหนียวห้าบาทแล้วก็ไปซื้อแหนมอีกอันละสิบบาท
ไม่เคยกินหรอก เฮ้ยครั้งแรกกินครั้งแรกอย่ามาพูดเรื่องอะไรไม่รู้
อะละสิบบาทไงซ้ำนี่อยู่บ่
บอบอครับ
เออเนี่ยลินขายสิบห้าบาทเด้อจ้ะเด้อ
ไม่สิบห้าบาทโบใหญ่แล้ว
ว่าว่าสิขายสิบห้าบาทเอากำไรแน่นิดหน่อยอ่ะนะ
ก้อนใหญ่อยู่
จ้า ของดีมีคุณภาพแซ่บเด้อค่ะเนี่ย
ของผม อืมใหญ่มากเลย
ข้อตกข้อ
นี่แพ็คละสิบแพ็คละสิบถุงนะคะ
กินกับ
แพ็คละสิบห่อสิบหก
อ่า
ถ้ามีพริก
สิบบ่
เขาเรียกห่อ
อ่อนนี่เนาะ
อันไหนคะแซ่บบ่
อร่อยดิมันเข้ากับพริกอ่อนเลยเนี่ย
อืมพริกพริกอ่อนเขาอยู่ใส่บัตรเนี่ย
นะ
ลวกลวกมาเลยตู่เอาหอยนะคะสวัสดีค่ะน้องตู่น้องตู่ก็เป็นแม่ครัวอยู่ฝั่งนู้นนะนี่กำลังลวกหอยเชอรี่ให้เราอยู่ มาดูซิเออเอาไปใส่
เดี๋ยวไปรีดน้ำแบบน้ำเชื่อม
อืม นะคะไปดูนะคะ ห่อใหญ่ห่อใหญ่แล้วก็แซ่บค่ะ
คนเรานี่เนาะ
อืม
สั่งมาได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวลิ้นลดราคาให้สั่งหลายก็ลดสั่งหน่อยก็สิลดอยู่คือกันนั่นละ
เคยกินแต่พวกอาหารแบบ
สเต็กอย่างนี้เหรอคะ
สเต็ก
อยู่อยู่กรุงเทพ
สปาเกตตี้อะไรพวกนี้ครับ
อืมอ๋อ
ใช่ไอ้ไอ้พวกนั้นน่ะมัน
ครับ
ไม่เคยกินแบบนี้
ไม่ครับไม่
อืม
นานๆกินทีแบบนี้
ที่บ้านไม่สอนให้กินแบบนี้ครับ
ท้องเสียเลยเนาะถ้ากินลงไป
ทำนะ
ถ้าเป็นผักก็จะกินพวกบรอกโคลีอะไรประมาณนี้
อ๋อประมาณนั้น
พวกแครอท
หน่อไม้ฝรั่งสิวะคะ
หอยหอยหอย
อืม
อันนี้หอยค่ะเทหอยลงไปเลยค่ะ
อันนี้หอยอะไรนี่
มาน้องตูน
หอยเชอรี่ค่ะ
อุ้ยหอยเชอรี่ก็กินได้นะ
โอ้ยเจ้าเทน้ำลงไปเฮ็ดหยัง
หือ
ถ้าเรื่องหอยต้องไว้ใจคุณสักกรินค่ะเขา
เออ เอ
อือหือ
ถนัดมากเลย
อหอยเชอรี่เด้อ
ผู้
วันนี้
ค่ะเด้
เชี่ยวชาญ
มีแต่หนา
อ
สดกับเฮามื้อนี้
อือหื
เห็นไหมคะ
อนะคะ เดี๋ยวสิว่าบ่บอกเด้ป้า
สุดยอดครับ
สวัสดีน้องตู่ด้วยนะคะเข้ามาเข้ามาเข้ามากินน้ำกันเลยจ้า
เรามากินกับคนกรุงเทพ
วันนี้เรา ต้อนรับคนกรุงเทพด้วยตำมะฮุ่งแล้วก็ส้มหมูนะคะแหนมหมูเนาะ ถึงเราสิกินบ่เป็นแต่ลิ้นก็เห็นแล้วกินหลายคำแล้วนะคะรู้สึกว่ารสชาติจะไม่ถูกปากเท่าไหร่
ไม่กินหอยนี่ จะได้ไงก็ไม่รู้นี่อันนี้มีหอยด้วยบ่หอยสุกไหมนี่
น่าจะสุก
หอยสุกหอยสุกไม่กินชอบกินหอยดิบ
ลองหอยสุกบ้างก็ได้ค่ะ
อืม
เป็นไง
คนกรุงเทพชอบหอย
ไม่อร่อยเลยเนาะ
กินไม่ได้หรอ
ก็ถือ
กินไม่ได้เลย
นี่ถ้าป้าปาเห็นนี่โกรธตายห่าเลยเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าไม่ชวนป๊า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 ปวดป๊าป๊า
อือหือเอาสักกะลินเอาสักกะลินโชว์โชว์
ป้าปาไม่กินปลาร้า
อือหือแซ่บนะคะ
ไม่มีอุปสรรคในการดัดเข้า มันแซ่บมากมาที่หนึ่งหัวหาง
แม่นค่ะ ผักบุ้งนี่ลิ้นเก็บจากผักบุ้งเอิ่นทุ่งนาบ้านเฮา นี่
อืม
โอ้
สวยปลอดสารพิษนะคะ
นี่บอก
แม่แม่นี่เก็บมาบ้างไหนนี่ลิ้นไปกินบ้านย่าแต่ลิ้นก็เลยอันแวะเก็บอันทุ่งนานะถ้าผู้ใด
อืม
หลังอ่ะ
แต่ถ้าสมมติผู้ใดหิกะอันนั้นเด้อแต่ลิ้นว่าบ่บ่ซีเรียสอะนะ กินแบบบ้านๆเรานะคะแซ่บๆบ่มีสารพิษเรากินมาเป็นอีกแล้วผักบุ้งนะ
ห่วง เรากินมาเป็นเบิงจากการพันนะคะ
บุ้งทุ่งนาในครั้งแรกเออเขากินยังไงเขาเขาเขาผักบุ้งเขาทำกันอย่างนี้บ่
คนนี้ไง
หื
แบบคล่อง
เขาทำกันอย่างนี้บ่
เจ้าอย่าเฮ็ดคือหลายเจ้าต้องแสดงไอ้เป็นว่าเจ้ากินบ่เป็นเด้
ไม่ผมกินครั้งแรกนี่
นี่คือกันนี่
อืมคือป่อมเสียคือแท้เนาะครั้งแรกของมันเดี๋ยวนี้
อ้าย
อืม
นี่ทำไมออกกล้องไม่กินเลยนะนี่
อืมนะคะ
อืม
กินกินให้
เกรงใจเนาะ
เอฟ ซี ดูเฉยๆเนี่ย
ใจเอฟ
อืม
ซี นะคะ
อืม
หัว
อืม
อืม แซ่บ เอามาเลย
ห่อใหญ่อยู่ ห่อสิบห้าบาทอะแบบพอซื้อนะ
ห่อสิบห้าบาท
สั่งได้ที่ไหนครับ
เขาไม่ได้ขายใบตองเนาะ สั่งได้ที่เพจเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์
อืม
ใส่ชูรสไหม
อันนี้เพิ่นกะหน่าจะใส่เบิดนั่นแหละค่ะบ้านเขาบ่ใส่ชูรสบ่แซ่บหรอก
อืมถ้าไม่ใส่ผมไม่ซื้อ
นะ
เนาะ
เราไม่ต้องมาแอป
ใช่
ไม่ใส่ผมไม่ซื้ออืมไปแอปทำไม
ว่าไม่ใส่นะคะ อืม ขายให้คนที่เขากินนะคะคนมากินผงชูรสกินน้ำตาลกะ ซื้อน้ำตาลมากิน เพื่อสุขภาพของท่านเองนะคะแต่ว่าบ้านลิ้นเพิ่นน่ะกินผงชูรสกันอยู่แถวบ้านน่ะเพิ่นก็บ่เห็นเป็นหยังนะคะ ก็แล้วแต่บางคนเนาะบางคนคือกินเหล้านี่ล่ะ
ใช่ค่ะ
กินเหล้าว่าบ่ตายหากตายก้อนหมู่ก็มีพวกบ่กินน่ะ
บอกว่า
อืม
บอกว่ากินกระต่าย กินกระต่ายบอกกินกระต่าย
ก็เลยบอกเสี่ยปุ๊เฝ้าเฝ้ากินเฝ้ากินแย่เฮ็ดประกันไว้หลายอยู่
ผมเป็นคนไม่กินเหล้า
งั้นเหรอคะ เอาอีหลีป่ะ
จริงแต่ผมเป็นเบาหวานแล้ว
โอ้โห เป็นประมาณ
ผมกินแต่โค้ก
กินแต่โค้กนะคะโอ้เขาก็ว่ามีน้ำโอ้แสดงว่าถามหาน้ำนี่เนี่ยบ่มีโค้กนี่
น้ำเปล่านี่ผมไม่อยู่
โอ้ยเคยไทยนี่
ผมไม่อยู่
แล้วบอลที่เซียนเดี๋ยวกินโค้กดิ
กินกระต่ายบ่กินกระต่ายกินค่ะ
กินไปเถอะ
เออ
อ๋อเอาโค้กกับเจียวไหมคะ
โอ้โหเดียว
เกียง เกียงใครเช็ค แกเป็นคนไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ แกตายตอนอายุ ห้าสิบ ห้าสิบกว่าๆเนี่ย
คนกรุงเทพคือคือสดหอดน้ำมันเนี่ย
อืม แต่แต่เติ้งเสี่ยวผิงนี่แก กินทุกอย่างอ่ะแกตายตอนอายุเกือบเก้าสิบอ่ะ
อืม
อืม
แม่แม่แม่เขาจะไปอันนั้นหลายกินแม่มันหลดแต่ว่ากินสมมาพาควร
กินไปเถอะ อืม กินไปเถอะแต่ว่าอย่าไปยุ่งกับยาเสพติด ไอ้ของที่มันพอกินได้ก็กินกินให้มันพอดีไม่ใช่ว่ากินจนแบบกินข้าวตัวเองเนาะไม่ใช่เนาะ
ลิ้นลิ้น
เอาให้มันพอดี
ลิ้นจะบอกนะคนที่
คำสุดท้ายแล้วเด้อไม่ไหวเนี่ย กลัวผื่นขึ้น
สด เมื่อคืน
เป็นส่วนหอดน้ำเนี่ย
เมื่อคืนเนี่ยคุณครูออฟฟี่ซอสทัดน้ำปกติ
ส่วนน้ำ
อืม
ลิ้นจะไม่เผยสูตรส้มตำลิ้นน้ำปลาร้าเนี่ยลิ้นไหเฉพาะคนที่ลิ้นฮักลิ้นไหนกินเนี่ยเอ้าแขกพิเศษ
ไม่น้ำปลาร้านี้ทำเองหรือว่าซื้อเข้ามา
ซื้อ ซื้ออย่างเดียวแต่ว่าไอ้ที่ซื้อลิ้นคัดแล้วว่าอร่อยนะ
อืม
แซ่บไง
คะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเอ้าเขาเฮ็ด
อันนี้คือก็มีแบรนด์ไหม
ลิ้นว่าเฮ็ดแบบลิ้นเองแต่ว่าลิ้นจะขี้ข้านเจ้าเฮ็ดสิ
ผมว่าน่าทำนะ
แม่นอันอันเนี้ยแซ่บลิ้นยอมรับเลย
อร่อยอ่ะ
อืม
ปลาร้าคนกรุงเทพ
มี
โอ้โห
เออปลาร้าคนแม่
แม่งแบรนด์นี่สุดยอดเลย
อันนี้ซื้อหุ้นนะไม่ได้ค่ะ
เออพี่ทำเถอะเดี๋ยวผมมาเกาะเอง เกาะไม่ใช่ว่ามามามาหุ้นด้วยนะ
นี่จะ อ่า
มาเกาะพี่อ่ะ
เอ่อคุณจ๋าเมียไอ้จอนนี่เวลาลิ้นตามไปกินแล้วชอบมากแล้วจะถามลิ้นแม่ลิ้นว่างอยู่บ่มื้อนี้เขาซื้ออุปกรณ์มาให้ตำส้มตำให้เขากินเนี่ยแล้วมักนะคะส้มตำลิ้นซื้อมาแต่กรุงเทพพุ่นละของแซ่บๆพุ่นละค่ะมันก็มาจากทั้งพุ่นละเนาะพวกแม่ครัวเพิ่นแบบว่าที่เพิ่นมีสูตรมีหยังอะล่ะ แต่ว่าจริงๆล่ะลิ้นเป็นพี่เป็นคนที่กินส้มตำทุกวันนะกินทุกวัน
อืม
คือทุกคนเขาเขารู้อะนะว่าเจ๊ลิ้นมากินอะเอ่อตอนที่มาเฮ็ด YouTube ใหม่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านก็บอกให้ลิ้นเฮ็ดส้มเฮ็ดแบรนด์น้ำปลาร้าแล้วแต่ว่า เป็นคนตื้อคนบ่เก่งถ้าสมมติว่าเราของมาค้างสต็อกมันสิใจฮ้อนอยากขายออกให้เบิดจังซี่ค่ะมัน
<laughs>
มันสิแบบตุ๊บๆต่อมๆน่ะไม่ทำดีกว่านะคะ
แต่ถ้าเกิดวันไหนที่จะทำ
อืม
ต้องให้มันอร่อยจริง
อันนี้เนี่ยยอมรับเลย
อย่าไปเอาเปรียบเอฟ
เอออร่อยอร่อย
ซี ใช่ไหมอันนี้พูดถูกไหม ต้องให้มันอร่อยจริง
ไม่เคยเอาเปรียบ เอฟ ซี เบิ้งแต่เนี่ยเบิ้งได้สมมูนี่
เนี่ยอร่อยอร่อย
ห่อละสิบห้าบาทเนี่ย
ห่อห่อ
แน่นมาก
นี่ดูไว้นะคะ
พูด อ่ะไม่ได้พูดเล่นนะเด้อดูบีให้เลย เนื้อแน่นมาก
มันใหญ่ด้วยมันใหญ่
แม่น
พูดนะเนื้อแน่นมาก
ก็บ้านเอาเอาไปแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะมันจะเพิ่มความอร่อย
เนื้อแน่นมาก
อืม
ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่อร่อยนะ
คุณครูเอาคุณครูเอาชุดหนึ่งนะคะ
แหนมไม่ต้องห่วงว่าจะไม่อร่อย
ชุดนึงวะใช่ค่ะ
แต่ว่าพี่พี่ต้องสั่งนะพี่ต้องสั่งจาก
เพราะแกใส่ชูรสเยอะ
อืม
ไอ้นั่นน่ะนะ
จะไปฝากพ่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากบ้านพี่เพราะว่าพี่เอ่อลิ้นสั่งมาสิบชุดนะคะลิ้นก็ไปเวลาสั่งมาลิ้นก็เอาให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าเพิ่นกิน เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเรามีนัดกันจะไป meeting ที่ร้านกันตาอยู่เอ่อ เขื่อนสิรินธรนะคะก็จะ
ก่อนนะ
ฮะ
ไกลเหรอ
บ่ไก่
บอก
ยี่สิบกิโล
อืม
ยี่สิบกิโลพัทยาน้อย
ส่วน อยู่แถวนี้เองเหรอ
แมน
อ่ะผมเพิ่งรู้เนี่ย
อะไร
พัทยาน้อย
แม่นเจ้าบ่เคยไปเป็นบ่
อืม
เย็นนี้ไปด้วยกัน
นี่แหละ เย็นนี้ไปด้วยกันนะคะเรียนเชิญนะคะเราจะมีอาจารย์วุฒิกาล
ครับ
ไม่เคยไป
สินธุ์น้องตู่ทีมงานของเราทุกท่านนะคะ ก็จะมาถ่ายคลิปลงทุกช่องแหละค่ะ แต่ว่าช่องหลักก็จะเป็นเอ่อช่องกกแต้สตูดิโอนะคะลิ้นกับฝากนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ให้กำลังใจทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนกรุงเทพนะคะ คุณครูออฟฟี่นะคะสักกลินอาจารย์วุฒิจันโจ้เสียปุ๊เออน้องตู่หรือว่าทุกคนในทีมงานนะคะ ของพี่จอนนี่ด้วยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องค่ะเอาวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคนกรุงเทพนะคะเนี่ย
ขอบคุณครับ
น่ะตัวเราเดี๋ยวพาเราไปหาหมอกันย่าน
แล้วเราเป็นพื้นแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมียาแก้แพ้อยู่
มีอยาก
โอเคครับ